มาม่า2ก้อนเป็น40ค่ะ มาม่าซองแล้วก็มาม่าแพ็ค
ก๋วยจั๊บเริ่มต้น
25เหมือนกัน
ก็จะมีหนังหมูด้วยนะครับเนี่ยเขาเรียกเป็นก๋วยเตี๋ยวหมูโบราณนะครับ
ใช่
25บาทให้เยอะจุกๆกันไปเลยนะครับทุกคนดูครับทุกคน จะกินหมดไหมเอ่ยอันนี้คือหนังหมูทีเนี้ยอย่างละ 4-5 ชิ้น 3-4 ชิ้นนะครับก็คือเหมาะสมกับราคาไปครับ ถือว่าเป็นร้านลับๆนะครับหมายเด็ดๆเลยนี่ไปครับ โคตรคุ้มและคุ้มอ่ะ คุ้มค่าคุ้มราคา นะครับผม <laughs> ไป ทุกวันนี้ร้านแข่งขันกันเยอะ แข่งขันกันเรื่องราคาแข่งขันการตลาดเพราะว่าค่าครองชีพมันสูง แต่รายได้น้อยลง นี่มันจะเป็นเส้นคล้ายๆลอดช่องอ่ะคุณมีตังค์25บาทอ่ะกินได้อ่ะ เด็ด สวัสดีครับทุกคนตอนนี้ผมอยู่ที่ตำบลห้วยกะปินะครับอำเภอเมืองจังหวัดชลบุรี ผมจะพาทุกคนมากินร้านก๋วยจั๊บหมูครับเป็นก๋วยจั๊บหมูก๋วยเตี๋ยวหมูโบราณในราคาแค่25บาทนะนี่ป้ายอยู่ตรงนี้ชื่อร้านนะครับเป็นลุงปั๊บ ก๋วยเตี๋ยวหมูโบราณนะ เท่าที่ถามน้องเขาก็คือบอกว่าสาขานี้เป็นสาขาที่2แล้ว นี่จะอยู่ฝั่งตรงข้ามกับไปรษณีย์คีรีเลยลุงปั๊บก๋วยเตี๋ยวหมูโบราณเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่ามีอะไรขายมั่ง สวัสดีค่ะน้อง
ค่ะสวัสดีค่ะ
มาม่า2ก้อนนี่คือยังไง
มาม่า2ก้อนเป็น40ค่ะ ทุกอย่างค่ะ
ก็คือเป็นมาม่าแพ็คหรือมาม่าซองอย่างเงี้ย
เป็น มาม่าซองแล้วก็มาม่าแพ็ค เหมือนกันหมดค่ะ 40
ได้หมด
ใช่ค่ะ
แล้วแต่จะเลือกว่าเป็นซองหรือเป็นแพ็ค
แล้วแต่ลูกค้าเลือกเลยค่ะ
หรือจะ
ถ้าเป็น2 ก้อนนี่เป็น40หมดเลยค่ะ
จะมี เป็น40หมดเลย
ใช่ค่ะ
แล้วมีก๋วยจั๊บเริ่มต้นก็
25เหมือนกันค่ะ
25บาทเหมือนกัน
ใช่ค่ะ
โอ้โหนี่นะครับวัตถุดิบหนูมีอะไรมั่งนะเนี่ย
อันนี้เป็น เนื้อหมูแล้วก็หมูกระช่อค่ะ แล้วก็เป็นตับปลาเส้นหนังกุ้งแห้ง
นี่ น้องก็ทำก็จะมีหนังหมูด้วยนะครับเนี่ย ให้มาเขาเรียกเป็นก๋วยเตี๋ยวหมูโบราณนะครับนี่จะใส่หนังหมูด้วย
ใช่ค่ะ
แล้วก็กุ้งแห้ง ร้านเปิดกี่โมงกี่โมงคะ
ร้านนี้เปิด6โมงเช้าปิด6โมงเย็นค่ะ
6 โมงเช้าปิด6 โมงเย็น
ใช่ค่ะ
วันไหนมั่งคะ
เปิดทุกวันค่ะ
เปิดทุกวัน
ค่ะ
โอ้นะครับนี่ ก็คือของหมดมีเติมเรื่อยๆมีเติมเรื่อยๆนะครับทุกคนไอ้ที่ผมตกใจนี่คือนี่แหละถ้าบะหมี่2ก้อนบะหมี่2ก้อนก็
ค่ะ 40ค่ะ
40นะครับนี่เป็นก๋วยเตี๋ยวหมูโบราณโอ้งั้นพี่ขอสั่งเลยดีกว่า พี่ขอมาม่านี้แล้วกัน
มาม่าหมูนะคะ
มาม่าหมูสับเนี่ย
ค่ะ เอา
พี่ขอ ส
โอเคค่ะ
องก้อนพิเศษ นะ
ค่ะ
ถ้าจะพูดถึงร้านก๋วยเตี๋ยวที่ขายในราคาถูกๆนี้ทุกวันนี้ก็หายากมากแล้วนะครับ เพราะว่าแต่ละร้านทุกวันนี้ก็ขยับราคาขึ้นไปสูงพอสมควร อย่างน้อยๆนะครับ แต่ละร้านก็ราคา 30 40 50 กันไปแล้ว ในราคา 10 บาท 15 บาทก็มีนะครับ แต่เป็นก๋วยเตี๋ยวหมูน้ำตกที่ให้ปริมาณก็ไม่มากนัก อย่างที่ผมพามาในวันนี้นะครับ เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวหมูโบราณ ขายในราคาสตาร์ทที่25 บาท 25 บาทให้เยอะจุกๆกันไปเลยนะครับทุกคน ในส่วนตัวของผมคือผมเป็นคนที่ชอบกินก๋วยเตี๋ยวอยู่เป็นทุนเดิมอยู่แล้ว และผมพามาชี้เป้าร้านนี้เพื่อให้ทุกคนได้ตามมาชิมได้ตามมาริมลองนะครับ ว่าร้านนี้จะเด็ดจะอร่อยขนาดไหน ในเมนูนี้ที่ผมสั่งมาคือเป็นมาม่า2ก้อนนะครับในราคา 40 บาท
มาครับทุกคน ถึงตอนเราต้องชิมดูแล้ว มาชิมน้ำซุปดูก่อนว่ารสชาติจะเป็นยังไง ไปครับชิมครับ โอ้ย รสชาติดีอ่ะเป็นกลิ่นน้ำซุปกระดูกหมูเลยแบบเชงๆเลยนะครับเนี่ย ไอ้ที่ประทับใจคือมาม่า2ซองแล้วก็เป็นแบบ40 บาทนี่เหรอเนี่ยปริมาณอ่ะได้เยอะมาก เด็ดละ มา เดี๋ยวลองปรุงทีเนี้ยเครื่องปรุงเราก็จะมีแบบครบเลยนะครับมีถึงขนาดถั่วป่นให้อ่ะ นี่ ใส่น้ำตาลนิดๆหน่อยๆนะครับปรุงไปเลยเราอะ ปรุงสูตรก๋วยเตี๋ยวทั่วไปเลย อุ้ยผมบอกว่าร้านนี้ถูกแบบถูกมากๆเลยนะ เนาะ ถูกมากเลยนะดูนี่พริกดอง พริกดองลงไป เพราะว่าเราใส่เครื่องปรุงมาม่าลงไปแล้วนะครับเราต้องเผื่อหน่อยโอ้โหดูสองซอง โอ้มาม่า2ก้อนครับ40 บาทโคตรตะลึงไปเจอที่โต๊ะ มาครับทีนี้ถึงตอนชิมแล้ว โซยแล้วทีนี้ <laughs> บะหมี่2ก้อนน่ะ ดูครับทุกคน จะกินหมดไหมเอ่ย จะหมดไหมเอ่ย40 บาทบะหมี่2ก้อน
ผมพูดผิดนะครับ นี่คือมาม่า2ก้อนต่างหาก
อุ้ยน้ำลายสอ อันนี้จะเป็นส่วนของหมูสับนะครับ ไปชิมเลยดีกว่า มันเป็นกลิ่นก๋วยเตี๋ยวหมูโบราณอะ โบราณแบบโบราณจ๋า ชิมตับครับทุกคน ไป เขาหั่นสไลด์แบบบางๆอ่ะ บางๆอ่ะแต่เหมือนให้เยอะนะ 3-4 ชิ้นไปครับ ตับก็ดี นี่หนังเขาก็จะให้มาปริมาณพอสมควรนะครับไปชิม อันนี้คือหนังหมูทีเนี้ย <laughs> เขาจะใส่มาอย่างละ 4-5 ชิ้น 3-4 ชิ้นนะครับก็คือเหมาะสมกับราคาไปครับ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ มาเส้นเลยถ้าเส้นมาม่าแบบนี้แบบห่ออย่างเงี้ยมันอร่อยครับ อร่อยกว่าที่เป็นมาม่าที่เป็นแบบไอ้นั่นนะ มาม่าที่เป็นยังไงเป็นแพ็คอ่ะ มีหลายๆชิ้นอ่ะไปครับ โคตรสะใจ อร่อยมาก อร่อย หมูแผ่น ไปครับหมูแผ่นครับผม หมูแผ่นนุ่ม นุ่มอย่างนี้เลย อร่อยอ่ะ ใช้คำว่าอร่อยนะ ฝากของไม่ได้นะครับใกล้บ้านด้วยตรงนี้40 บาท อย่างดี ดีมาก ผักน้องเขาก็จะมีแค่ถั่วงอก ถือว่าเป็นร้านลับๆนะครับหมายเด็ดๆเลยนี่ไปครับ ถ้าเป็นน้ำดื่มน้ำโค้กอย่างเงี้ยก็ แค่15 บาทนะครับร้านเนี้ย ขายถูก บางที่ก็20นะแต่ตรงนี้คือ15 บาทอะทุกอย่างถูกหมดอะ ไปครับ คือดีอ่ะ โอ้ย ผมบอกเลยนะ โคตรคุ้มและคุ้มอ่ะ เป็นร้านเปิดใหม่แต่มี2 สาขาแล้ว นี่สาขาที่2ไปครับ อร่อยหมูสับนี่ให้มาเยอะ วันนั้นผมมาชิมอ่ะเป็นชิมชาม25 บาท โหอร่อยอ่ะ อร่อยได้เยอะผมต้องมาทำคลิปเนี่ย <laughs> ถือว่าเป็นอีกร้านหนึ่งที่คุ้มค่าคุ้มค่าคุ้มราคา นะครับผม <laughs> ไป ปลาเส้นครับ ชิ้นหนาๆไปครับ เกี๊ยวกรอบขายแยก15 บาทนะครับ แต่นี่แถมมา1 ชิ้น ไม่กรอบละ <laughs> ปลาเส้น คำโตๆไปครับ ชามใหญ่ๆจัมโบ้อ่ะ40 บาท ทุกคนดู กินไปแล้ว <laughs> แบบได้เยอะมาก2 ก้อนนะไปครับ โอ้ ผมว่าผมจะสั่งเกี๊ยมอีมาเนี่ย ตายกินไหมเกี๊ยมอี คงไม่ได้สั่งแล้วล่ะครับ คงรีวิวให้ดูอย่างเดียวนี่แหละ <laughs> มันอิ่มมันจุกแล้วอ่ะ แค่อยากมาชี้เป้าให้ทุกคนได้รู้นะว่ามีร้านนี้ร้านลับและเป็นร้านเด็ดเฉยๆ โอ้กินอิ่มจุกเลยล่ะ ตรงนี้ก็คือแยกคีรีนะครับถ้าใครมาจากฝั่งบางแสนคือ ถึงแยกคีรีเลี้ยวขวาเลยแต่ถ้าใครมาจากในเมืองนี่คือ ถึงบิ๊กซีนะครับเลี้ยวซ้ายเลยตรงแยกคีรี ร้านนี้ตั้งอยู่ตรงนี้เลย ไปครับ ลูกค้านี่เข้าเรื่อยๆนะ ไม่ใช่ว่าไม่มีลูกค้านะครับลูกค้านี่เข้าเรื่อยๆเลยอะ ไปครับ ผมมาตอนนี้ก็บ่ายโมงแล้ว อร่อยคุ้มธรรมดา25พิเศษ40 40นี่คือจัมโบ้นะถ้าพิเศษแบบ25พิเศษ30จัมโบ้คือ40โอ้จุก อร่อยทุกคนใช้คำว่าอร่อยมาก ทุกวันนี้ร้านแข่งขันกันเยอะ แข่งขันกันเรื่องราคาแข่งขันการตลาดเพราะว่าค่าครองชีพมันสูง แต่รายได้น้อยลง
อดใจไม่ไหวนะครับทุกคนเดี๋ยวผมจะขอลองเกี๊ยมอีในราคา25 บาทมาให้ทุกคนดูว่าหน้าตาเป็นยังไงและปริมาณจะมากขนาดไหนสมกับราคา25 บาทหรือเกินกว่า25 บาทที่เราจะได้รับ
เดี๋ยวเราจะลองเส้นเกี๊ยมอีนะครับนี่ เส้นนี้ก็คือจะมีเฉพาะชลบุรีนะครับผมย้ำอีกที ก็คือไปหากินที่อื่นไม่มีหรอก นอกจากว่าบางร้านจะสั่งไป แต่เส้นนี้ต้นกำเนิดนี่แหละชลบุรีนี่แหละ เดี๋ยวลงมาดูหน้าตาว่ามันจะเป็นยังไงนะ อันนี้คือในราคา25 บาทนะครับทุกคน นี่คือ เป็นราคาสตาร์ทเริ่มต้นเลย ไม่ว่าเราจะเลือกเส้นเกี๊ยมอีหรือมาม่า1ก้อนนะครับมาม่า1ก้อนก็จะ25บะหมี่1ก้อนก็25นี่ น้องเขาจะใส่ลงไป
เท่าที่ดูปริมาณนี่คือเกินกว่าราคาแน่นอนเลยครับในราคา25 บาทอย่างที่เรารู้นะครับทุกวันนี้หากินยากแล้วในราคา25 บาท30 บาทอย่างนี้นี่แหละครับต้นทุนยังไงก็ไม่รู้แต่รู้แต่ว่าได้เยอะครับทุกคน
อันนี้คือเส้นเกี๊ยมอีนะครับ ในถ้วยนี่คือในราคา25 บาท นี่คือแบบจำนวนดูสิ ล้นๆจุกๆอะ มันได้เยอะมาก ใช้คำว่าเยอะแบบเยอะโคตรโคตรโคตรเยอะอ่ะ เนี่ยเขาจะให้ตับมาให้หมูแผ่นมา แล้วก็มีเลือดด้วยนะครับนี่มีเลือดด้วย มีเลือดหมูด้วย ไปชิมเลือดก่อนดีกว่า นะครับ นุ่มๆนุ่มๆเลยเลือดมาดีครับเลือดดีมากเพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะเขาขายต้มเลือดหมูด้วยไงนะเลือดต้องดีอ่ะมาชิมเส้นเกี๊ยมอีทีเนี้ย เกี๊ยมอีนะครับบางคนอาจจะไม่รู้นะนี่ผมจะคีบขึ้นมาให้ดูนี่มันจะเป็นเส้นคล้ายๆลอดช่องอ่ะ ดูนะนี่ เห็นไหมชัดไหม นี่คือ เส้นเกี๊ยมอีอย่างนี้เลย ไปครับชิมครับ เส้นนุ่มๆนุ่มๆหนึบๆสำหรับคนที่ไม่ชอบดูดเส้นนะครับ นี่ เส้นเกี๊ยมอีนี่ก็คือจะมีเฉพาะชลบุรีนะครับที่อื่นหากินไม่ได้นะผมย้ำอีกที ไม่ค่อยมีหรอก และจะมีเป็นบางร้านด้วยเนี่ย ก็คือจะไม่มีทุกร้านนะครับเนี่ยก๋วยเตี๋ยวหมูโบราณอ่ะปลาครับ อร่อย โคตรผม25บาทอ่ะคุณมีตังค์25บาทอ่ะกินได้อ่ะ เด็ด โอ้ ภาพตัดครับผมว่าผมจะสั่งเกี๊ยมอีมาเนี่ย ตายกินไหมเกี๊ยมอี คงไม่ได้สั่งแล้วล่ะครับ <laughs> อิ่มแบบจุกๆเลย มาม่า2ก้อน เกี๊ยมอี1ถ้วยไม่หมดครับยังเหลืออยู่เนี่ย ไม่หมด ให้ตาย <laughs> ให้ตายก็ไม่หมด มันได้เยอะได้เยอะมาก ในราคา25บาทเนี่ยเกี๊ยมอีเนี่ย ไป เจอกันใหม่ EP หน้า เราจะลงสตรีทฟู้ดที่ไหนเจอกันใหม่ EP หน้า สำหรับวันนี้นะครับ ขอตัวไปก่อน เป้าหมายเป้านี้เด็ดมากเราชี้เป้าให้แล้ว ในราคาแค่25บาทอิ่มจุกๆเลยล่ะได้เยอะ ไป ร้านลับๆถูกๆยังมีนะครับในชลบุรีเราจะค้นหาให้เจอแล้วพาทุกคนไปไปครับบ๊ายบาย